บทที่สาม นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ที่มาของคำบูชาพระบรมศาสดานี้ มีเรื่องเล่าว่า ณแดนหิมวันตประเทศ มีเทือกเขาชื่อว่าสาตาคีรีเป็นที่ร่มรื่นรมณียสถาน เป็นที่อยู่ของพวกยักษ์ที่เป็นภูมิเทวดา อันมีนามตามที่อยู่ว่า สาตาคีรียักษ์ มีหน้าที่เฝ้าทางเข้าหิมวันทางทิศเหนือ เป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณ สาตาคีรียักษ์ได้มีโอกาสสดับพระสัทธรรมจากพระบรมศาสดา จนมีจิตเลื่อมใสศรัทธา เปล่งคำยกย่องบูชาด้วยคำว่านะโม หมายถึงพระผู้มีพระภาค ทรงเป็นใหญ่กว่ามนุษย์ เทพยดาพราหมณ์มารยักษ์และสัตว์ทั้งปวง ฝ่ายอสุรินทราหู เมื่อได้สดับพระเกียรติศัพท์ของพระบรมศาสดา ก็มีจิตปรารถนาที่จะได้ฟังธรรมของพระบรมศาสดาบ้าง แต่ด้วยกายของตนใหญ่โตเท่ากับโลก จึงคิดดูแคลนพระบรมศาสดาว่า มีพระวรกายเล็กดังมด จึงอดใจรั้งรออยู่ พอนานวันเข้า พระเกียรติคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ยิ่งขจรกระจายไปทั้งสามโลก จนทำให้ อสุรินทราหูอดรนทนอยู่มิได้ จึงเหาะมาในอากาศตั้งใจว่า จะร่ายเวทย่อกาย เพื่อเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าขอฟังธรรม แต่พอมาถึงที่ประทับ อสุรินทราหูกลับต้องแหงนหน้าคอตั้งบ่า เพื่อจะได้ทัศนาพระพักตร์ของพระบรมศาสดา พระผู้มีพระภาค จึงทรงแสดงพระสัจธรรม ชำระจิตอันหยาบกระด้างของอสุรินทราหูให้มีความเลื่อมใสศรัทธา แสดงตนเป็นอุบาสก พูดถึงพระรัตนตรัยตลอดชีวิต แล้วกล่าวสรรเสริญพระบรมศาสดาว่า ตัสสะแปลว่าขอบูชาขอนอบน้อมขอนมัสการ เมื่อครั้งที่ท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ ผู้ดูแลปกครองสวรรค์ชั้นแรก มีชื่อเรียกว่า ชั้นกามาวจร มีหน้าที่ปกครองดูแลประตูสวรรค์ทั้งสี่ทิศพร้อมบริวาร ได้พากันมาเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วทูลถามปัญหา พระบรมศาสดา ทรงแสดงธรรมต่อปัญหาแก่มหาราชทั้งสี่พร้อมบริวาร จนยังให้เกิดธรรมจักษุแก่มหาราชทั้งสี่ และบริวารท่านทั้งสี่นั้น จึงเปล่งคำบูชาสาธุขึ้นว่าภควโต แปลว่าพระผู้มีพระภาค ทรงเป็นผู้จำแนกธรรมอันยิ่งอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า อรหโต เป็นคำกล่าวสรรเสริญของท้าวสักกเทวราช เจ้าสวรรค์ทั้งหกชั้น ท่านสถิตอยู่ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท่านท้าวสักกเทวราช ได้ทูลถามปัญหาแด่พระผู้มีพระภาค พระพุทธปริยายธรรมและทรงตอบปัญหา จนทำให้ท้าวสักกเทวราชได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาปัตติผล จึงเปล่งอุทานคำบูชาขึ้นว่า อรหโตแปลเป็นใจความว่า อรหันต์ เป็นผู้ไกลจากกิเลส ไกลจากเครื่องข้องทั้งปวง สัมมาสัมพุทธัสสะ เป็นคำกล่าวยกย่องสรรเสริญของท้าวมหาพรหม หลังจากได้ฟังธรรมจนบังเกิดธรรมจักษุ จึงเปล่งคำสาธุการสัมมาสัมพุทธัสสะ หมายถึง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ด้วยพระองค์ทรงรู้ดีรู้จริงรู้ยิ่งกว่าผู้รู้อื่นใด รวมเป็นบทเดียวว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แปลโดยรวมว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ด้วยเหตุนี้โบราณท่านจึงว่า หากขึ้นต้นคาถาหรือบทสวดมนต์ใดๆก็ตาม ด้วยการตั้งนะโมสามจบ คาถานั้นจะมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักด้วย เพราะเป็นคำสรรเสริญพระพุทธเจ้า ที่มีเทพพรหมชั้นหัวหน้าได้กล่าวไว้ แรงครูหรือแรงแห่งเทพพรหม และแรงแห่งพระรัตนตรัยท่าน จึงประสิทธิ์ให้สมประสงค์
อันมยังมุตตาภะคะวะโตปุพภาคนมการังกโรมาเต
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ